22 พฤศจิกายน 2559 เป็นอีกหนึ่งวันที่อยู่ในความทรงจำของชาวยาสูบทุกคนตลอดไป ภาพที่พนักงานยาสูบจากทุกส่วนงาน พร้อมใจกันมุ่งหน้าสู่สนามฟุตบอล เพื่อยืนประจำตำแหน่ง แปรรูปขบวนเป็นเลข 9 ไทย และโบไว้อาลัย แทนสัญลักษณ์ของการรวมพลังแห่งความภักดี น้อมถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และร่วมรำลึกถึงพระองค์ท่าน ในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ปีที่ 89 เช่นเดียวกับอีกหลายหน่วยงานทั่วประเทศที่พร้อมใจกันจัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีในวันนี้ คณะผู้บริหารระดับสูง นำโดยผู้อำนวยการยาสูบ นางสาวดาวน้อยสุทธินิพาพันธ์ พร้อมด้วยผู้นำขับร้องเพลง ยืนอยู่บริเวณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช แล้วเคารพธงชาติโดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้นผู้อำนวยการยาสูบกล่าวนำคำปฏิญาณตน ถวายสัจจะวาจาว่าจะประพฤติปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาทสืบไป
ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวดาวน้อยสุทธินิภาพันธ์ จะซื่อตรงจงรักภักดี ต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกพระองค์ ในพระบรมราชจักรีวงศ์ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ข้าพระพุทธเจ้า จะปฏิบัติตามหน้าที่พลเมือง เคารพกฎหมาย รักษาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อการพัฒนาประเทศ อย่างสมดุลและยั่งยืน ทั้งจะร่วมกันปฏิรูปประเทศ สนับสนุน ให้มีรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย ปกครองประเทศ ด้วยหลักนิติธรรม และธรรมาภิบาล เพื่อประโยชน์สุข แห่งประชาชนชาวไทย ข้าพระพุทธเจ้า จะเป็นคนดี มีคุณธรรม ร่วมกันนำพาประเทศชาติ ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน สงบสุข สันติสุข จะรู้รักสามัคคี เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ และประชาชนตลอดไป ข้าพระพุทธเจ้า ขอปวารณาตัวว่า จะพัฒนาตนเอง เพื่อเป็นพลังที่ยั่งยืน ในการพัฒนาประเทศต่อไป ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายสัจจวาจา ว่าจะประพฤติปฏิบัติ ตามรอยพระยุคลบาท และศาสตร์ของพระราชา ผู้ทรงธรรม น้อมนำพระราชดำรัส ดำเนินตามพระราชกรณียกิจ และเชิญพระราชคุณธรรมจรรยา มาเป็นแนวทางการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์ เพื่อสืบสานพระบรมราชปณิธาน เพื่อความสุขความเจริญ ของปวงข้าพระพุทธเจ้า และเพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ของราชอาณาจักรไทยสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
หลังสิ้นเสียงปฏิญาณตน คณะผู้บริหารและพนักงานยาสูบ ก็ได้ร่วมกันขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และแสดงถึงความจงรักภักดีของพวกเราชาวยาสูบทุกคน
เพื่อแสดงความจงรักภักดี และรำลึกถึงพระ
ภาพความสวยงามของการแปรรูปขบวนในวันนี้ แสดงถึงพลังแห่งความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ของพนักงานยาสูบทุกคน นอกจากที่โรงงานยาสูบสำนักงานใหญ่แล้ว ในส่วนของสำนักงานยาสูบส่วนภูมิภาคทั้ง 10 แห่ง และโรงงานผลิตยาสูบ 6 ณ สวนอุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็มีการจัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีเช่นเดียวกัน ฝ่ายอำนวยการและสื่อสารองค์กร ขอขอบคุณในความร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวของครอบครัวยาสูบ เพื่อประกาศความจงรักภักดี น้อมถวายพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ทุกคนเทิดทูนด้วยหัวใจ